าใจหัวอกคนอื่น
น่ารักเออ่
แม
นี่
ตอนเด็กเรียกพี่ต้วนเจียสุยเรียกได้สนิทปากกว่าฉันอีกไม่รักฉันนี่เองอืม เข้ามา
พี่
เออมีอะไร
อืม เล่นเกมอยู่เหรอ
ใช่สิจะแพ้แล้ว
พี่ฉลาดขนาดนี้ไม่มีทางแพ้หรอก
ไม่เล่นแล้วพูดมา
เหนื่อยมากใช่ไหม เล่นเกมก็แบบนี้แหละค่ะ เหน็ดเหนื่อยมากนะคะ ปวดไหล่แล้วสิ มือก็ปวดใช่ไหม ฮะฮะฮะ มา
เธอเธอเธอจะทำอะไรอ่ะ
นวดให้ ฉันเห็นพี่เตรียมตัวพร้อมแล้ว จะไปข้างนอกเหรอคะ
เกี่ยวอะไรกับเธอด้วย
อืม ไปกินอาหารเย็นเหรอ
อ๋อ
กินอะไรคะ อร่อยหรือเปล่า ไปกับใครอ่ะ
อ๋ออืมต้วนเจียสุยไปด้วยดังนั้นเป็นเพราะต้วนเจียสุยไปด้วยเธอก็เลย อยากจะไปด้วย
เนี่ยรู้ไปหมด
ฉันเป็นคนเข้าใจหัวอกคนอื่น
น่ารักเออ่
แม
นี่
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
บอกไม่ต้องทำอาหารส่วนของเธอไงจริงเลย
เออคืองั้น โอ้โอ้ งั้นฉันจะไปเตรียมตัวหน่อยนะ
ได้สองนาทีสามนาที
อืม
อย่ามากสามนาที
น้อยไปไหม
ถ้าอืดอาจจะตายห้านาทีห้านาทีแล้วกันนะ
อืมก็ได้ ฉันจะไปรอใต้ตึกนะ แสงตะวันสายรุ้งมาขาวน้อยตีตา
ตีตีตาตีตี ตา สำรวมหน่อยได้ไหมยิ้มให้กับเด็กเอ๋อเลยเธอเนี่ย
พี่คะ พี่ตั้งใจขับรถไปเถอะไม่ต้องสนใจฉันได้ไหม
ไม่เข้าใจเลยจริงๆในสมองต้นเจสุยคิดอะไรอยู่มากินข้าวกับแก๊งเพื่อนจะต้องพาเธอมาด้วยให้ได้
พี่ไม่ได้พาฉันไปกินข้าว เขาก็ไม่ได้พาฉันไปกินข้าว ฉันแค่ไปกินข้าวเอง ทำไมล่ะ
ไม่ใช่ไปกินข้าวกับคนที่เธอไม่คุ้นเคยไม่อึดอัดเหรอ
ไม่อึดอัด มีแต่คนบอกว่า ฉันไม่อึดอัด อึดอัดคือคนอื่น
ใช่ใช่ใช่อึดอัดก็คือฉัน <laughs> เออ
อืม งั้นก็ดี
ตอนอยู่ปีสี่ฉันจำได้เลยมาตีหน้าซื่อบอกฉันว่าฉันจะไปช่วยพี่ย้ายหอไม่ช่วยฉันจะรู้สึกแย่มากจะไปให้ได้ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว
ฮะ
ตีหน้าซื่อต่อไปสิ
เออ คือจำไม่ได้แล้ว
เออยังมีอีกครั้งหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่บ้านเธอก็อยากจะกินหม้อไฟกับพวกเราให้ได้ตอนนั้นฉันกับต้นเจียสุยยังต้องไปซื้อผ้าอนามัยให้เธออ๋อ
อ๋อครั้งนั้นฉันไม่ได้จะไปให้ได้นะเพราะพี่
ครั้งนั้นครั้งนั้นเธอนั่นแหละที่อยากไป
ไม่ใช่พี่ต่างหากที่จะพาฉันไปกินหม้อไฟให้ได้
ไม่ใช่ครั้งนั้นเธอนั่นแหละที่อยากไป
ไม่ใช่ฉันอยากไป
เธอนั่นแหละอยากไป
พี่มาพูดเรื่องผ้าอนามัยกับฉันมันมันเหมาะไหมฮะพี่ตั้งใจขับรถไปไม่ต้องมาพูดกับฉันได้ไหม
ตอนเด็กเรียกพี่ต้วนเจียสุยเรียกได้สนิทปากกว่าฉันอีกไม่รักฉันนี่เองอืม
นั่นเป็นมารยาท นั่นเป็นการเรียกด้วยความเคารพเข้าใจบ้างไหมเนี่ย
แล้วมารยาทของฉันคำเรียกอย่างเคารพของฉันล่ะ
ต้องให้ทำไงอะ รักพี่นะ
อืมอืมอืม